สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูนะครับที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าเป็นอย่างไรเกิดขึ้นก็ให้คุณครูแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตำรวจตรีหญิงวิลาวัณย์เหี้ยมเหินค่ะ
ครับผมอ่าหลังจากที่เราจากที่คุณครูเราในโรงเรียนเราได้ได้หัวข้อขึ้นมาก็คือว่าเราต้องการพัฒนาสมรรถนะครูในเรื่องของภาษาอังกฤษทำไมถึงเลือกให้พัฒนาในเรื่องของภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือโรงเรียนเรานะคะ ภาษาอังกฤษตอนนี้ก็คือนักเรียนนะคะ ก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย ไม่มีพื้นฐานเลยค่ะ แล้วการ A ถึง Z นี่ก็ยังคือว่าเริ่มต้นใหม่หมดนะคะ ก็เลยต้องการภาษาอังกฤษ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็บอกว่าเห็นว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แล้วต้องคุณครูต้องมีการพัฒนาภาษาอังกฤษมากขึ้น เพราะว่าบางครูบางคนก็ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าถ้าครูไม่เก่งแล้วนักเรียนจะเก่งได้ยังไงนี้ก็คือต้องพัฒนาเพิ่มเติมค่ะ
โอเคครับทีนี้ประเด็นต่อมานะครับประเด็นนี้ก็คือว่าเมื่อเมื่อราชภัฏเข้ามาพัฒนาแล้วพัฒนาสมรรถนะของครูตชดนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอะไรบ้างในตัวคุณครู
ค่ะ หลังจากที่ทางราชภัฏนะคะได้เข้ามาอบรมแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวนักเรียนค่ะ มีการรู้สึกว่าตัวเองนะมีความกระตือรือร้น แอคทีฟมากขึ้นนะคะ ก็ชอบก่อนที่แรกก็คือนักเรียนนะคะไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยค่ะแอนแบบไม่สนใจบอกว่าครูครับไม่ชอบไม่อยากเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ครูครูเอากิจกรรมหรือวิธีการสอนของทางราชภัฏมานะคะ นักเรียนนะคะรู้สึกว่าชอบในกิจกรรมภาษาอังกฤษ เช่นการเล่นเกมนะคะ และกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยเสริมให้นักเรียนได้คำศัพท์เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
อืมครับทีนี้ในหลังจากที่เขาราชภัฏเข้ามากับกสศคุณครูเราได้ออกเมื่อเมื่ออบรมเสร็จออกไปคุณครูเราได้ได้แสวงหาความรู้ได้หาความรู้เพิ่มเติมจากที่ไหนบ้างยกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพนิดนึง
ค่ะ ส่วนที่เราได้มาปรึกษากันนะคะในโรงเรียนคณะคุณครูนะคะ ก็เห็นว่าสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ คือแบบเป็นสิ่งที่นักเรียนนะได้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ก็เอาสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวัน เอามาใช้ปรับใช้ในการเรียนการสอนนะคะ อย่างเช่น พืชผักสวนครัวในโรงเรียนนะคะ ก็สามารถลงไปลงไปแล้วก็มีคำศัพท์อะไรมากมายที่นักเรียนต้องศึกษาได้มีอยู่แล้วนะคะ ในรอบตัวนักเรียนค่ะ
อ๋อหมายความว่าเราเราใช้การเรียนรู้แบบบูรณาการ
ใช่ค่ะ
จากสภาพแวดล้อมในโรงเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไปศึกษาเอาสภาพแวดล้อมจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับอินเทอร์เน็ตบ้างอ่าหนังสือห้องสมุดบ้างแล้วก็ใน
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์เราที่ใช้อย่างนี้นะครับอ่าทีนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
หลังจากที่เราจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนี้ ที่คุณครูจัดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
คิดว่า เรายังขาดอะไร
ถ้าถ้าจะคิดว่าก็ยังขาดที่แบบว่าเรายังไม่ได้เอาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนนะเข้ามาในการกิจกรรมเมื่อกี้นะคะก็คือไม่ได้เอาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเข้ามาใช้ปรับใช้หมายถึงก็คือเอากิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นเน้นรายวิชา ก็คือภาษาอังกฤษเมื่อกี้เน้นรายวิชาก็คือ เอาบูรณาการทางวิชาอื่นๆเข้ามาเสริมนะคะอย่างเช่นเมื่อกี้ก็จะมีวิชาสังคมนะคะเกี่ยวกับวันนะคะ วันแล้วก็ประเพณีพวกอะไรเนี้ยก็เกี่ยวกับวิชาสังคมแล้วก็มีศิลปะอย่างเงี้ยค่ะบูรณาการตามวิชาด้วยค่ะ
โอเคนะครับอ่าทีนี้ทีนี้นะครับ อ่า เวลาเราประชุมกันเวลาเราคุยกันหลังจากที่เราจัดกิจกรรมเสร็จในระยะแรกๆหลังจากที่เรามีการอบรม คุณครูเราคุยกันเนี่ย มีปัญหาอะไรในการจัดการเรียนการสอน
ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่านักเรียนบาง บางห้องนะคะอย่างเช่นบางชั้นมันมีการการเรียนการสอนแตกต่างกันค่ะแบบรายวิชาบางบางครั้งภาษาอังกฤษ ก็ยังไม่พอพอทราบตรงที่ว่าป ห้า เรียนอะไรสอนอะไรอันนี้ยังไม่ได้ป หก เรียนอะไรยังไม่ได้มาคุยกันอย่างนี้ค่ะ ก็
อืม โอเคหมายความว่าคุณครูแต่ละแต่ละชั้นก็จะเป็นอิสระจากกัน คือยังไม่ได้มาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะเพราะ ค่ะ
นะครับปัญหาและทีนี้ปัญหา ปัญหาในห้องเรียนที่เกิดขึ้น คุณครูมีวิธีการแก้ไขอย่างไรเมื่อเราคุยกันละแต่ละคนมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับเรา เราแก้ปัญหาอย่างไรในในแต่ละเคสเคสนั้นให้ยกตัวอย่างเคสในการแก้ปัญหาสักเคสหนึ่ง
อ่า ยกตัวอย่างมีเคสหนึ่งนะคะก็คือว่านักเรียนยังไม่ได้ A ถึง Z อย่างนี้นะคะก็คือต้องเริ่มตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะการอ่านการออกเสียงอย่างเช่นออกเสียงแบบ phonics นะคะออกเสียงก็ต้องเริ่มตั้งแต่อนุบาลทีนี้ต้องมาคุยกันแล้วว่าเวลาเราจะสอนเกี่ยวกับคำศัพท์อย่างหนึ่งเราต้องให้นักเรียนรู้ก่อน A ถึง Z มันเป็นยังไงเขียนยังไงอย่างนี้นะคะต้องเริ่มพื้นฐานใหม่หมดค่ะเพราะว่านักเรียนยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเริ่มพื้นฐานใหม่หมดทีนี้ผมผมอยากได้สักคนหนึ่งที่ที่บอกว่า เราเริ่มพื้นฐานมาปั๊บเราทำอะไรต่อแล้วมันจะไปต่อยังไง เอาสักคนหนึ่ง
นักเรียนเหรอคะ
ครับนักเรียนครับที่คุณครูสอนและนักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยจากหน้ามือไปหลังมือเลย
อ่ะตัวอย่างนักเรียนนะคะก็คือสอนให้นักเรียนออกเสียง phonics ได้แล้วพอนักเรียนออกเสียงได้แล้วก็ให้นักเรียนสะกดให้ให้อ่านสะกดให้ฟังอย่างเช่นชื่อของนักเรียนเองนะคะให้ออกเสียงแล้วก็สะกดให้เพื่อนฟังเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าการเขียนชื่อของตัวเองนะคะเขียนยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับ เพราะจากพื้นฐานของเด็กที่นี่ยัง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 ห่างไกลกับจากคำ จากภาษา
ใช่ค่ะ
มากนะครับเราก็เลยเริ่มต้นจากการที่ใช้ เอ บี ซี แล้วก็สิ่งรอบสิ่งรอบข้างของเราในการพัฒนา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อมันเห็นผลเราได้บูรณาการกับ สิ่งที่เป็นอาหารกลางวันเรายังไงสิ่งที่เป็นพืชผักสวนครัวเรายังไงได้
ก็จะเน้นเกี่ยวกับคำศัพท์ค่ะคำศัพท์อย่างเช่นพวกพืชผักผลไม้อย่างนี้นะคะหรือว่าพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆก็ให้นักเรียนจำเป็นหมวดเป็นคำศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เอามาบริการบูรณาการแบบนี้นะคะ
อืม ครับผมอ่า
ค่ะสิ่งที่อยากได้ก็คืออยากให้นักเรียนนะคะ เก่งภาษาอังกฤษคือพูดพูดสนทนาในชีวิตประจำวันได้แล้วก็ หรือการทำในข้อสอบอย่างเงี้ยนะคะให้นักเรียนอ่านออกแล้วก็เข้าใจส่วนใหญ่อยากได้แค่นี้ค่ะ
ครับผมอ๋อนะครับก็คืออยากเห็นพัฒนาการของเด็กที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับและส่วนตัวครูล่ะครับอยากได้อะไร
<laughs> ส่วนส่วนตัวครูนะคะก็จะขอก็จะเน้นเกี่ยวกับการทำสื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นค่ะกิจกรรมก็ได้พัฒนาขึ้นมาแล้วแต่ขอจะเน้นสื่อเกี่ยวกับให้นักเรียนมีการพัฒนามากขึ้นนะคะ
อ๋ออยากอยากได้สื่อสื่อในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในเรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อ๋ออย่างนี้นะครับมันสามารถต่อยอดไปได้อีกไกลนะครับเพราะส่วนตัวครูเราก็ อยากได้อะไรต่างๆนานาเพื่อเรามองที่ตัวเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าดังนั้นก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ